อยู่กับเซลเมสายเปย์นะคะ อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าค่ะ ไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องหันมองนะคะ ไม่มองก็ไม่ได้แล้ว แต่งได้หล่อขนาดนี้ คนยังต้องแต่งตัวเลย แล้วรถล่ะคุณจะปล่อยให้เดิมได้ไงใช่ไหมคะ ลูกค้านะคะ เห็นชุดแต่งค่ะ มันกระแทกตากระแทกใจมาก วันนี้ค่ะก็เลยมาจัดกับเมย์นะคะ ซื้อที่ไหนได้เหมือนกันไหมไม่เหมือนค่ะ ชุดแต่งแบบนี้มีเฉพาะเซลเมสายเปย์ที่กล้าให้จัดหนักจัดเต็มเบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าชุดนี้เรียกว่าชุดอะไรค่ะ อย่างแรกเลยดูมือเมย์นะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์รูปตัว X ชุดแต่งนี้เขาเรียกว่าชุดแต่ง Mountain X นะคะ by Foresta ค่ะ Mountain X เนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างอย่างแรกกระจังหน้านะคะ RevoD ก็ว่าหล่ออยู่แล้วนะคะ หน้า Rocco แล้วค่ะ แต่บางท่านบอกว่าไม่อยากเหมือนคนอื่นนะคะ อยากแต่งตัวอยากเสริมหล่อค่ะ ด้านหน้าเซตนี้เลยก็จะใส่กระจังหน้าทั้งชิ้นเลยนะคะ ครอบไปกับกระจังหน้าเดิมของ Rocco หน้าดุๆของเขาเนี่ยให้มีคำว่าตัวนี้ค่ะ Revo นะคะ สัญลักษณ์สติกเกอร์ค่ะ เอ็กซ์ ทู นะคะ นี่คือเวอร์ชันสอง แล้วเวอร์ชันสองก็ต้องดีกว่าเวอร์ชันแรกอยู่แล้วค่ะ เพลทนะคะ Foresta ค่ะ จะบอกว่าเพลทนี้แสดงถึงของแท้นะคะ ของแท้ต้องมีเพลท Foresta เท่านั้นนะคะ ชุดแต่งนี้เนี่ยนอกจากครอบกระจังหน้าไปแล้วเนี่ยเขายังมีตัวกันแข้งด้านหน้าเนี่ยให้เป็นจุดแดงสามจุดแบบนี้ค่ะ เท่ๆนะคะ และยังปกป้องค่ะใต้ท้องตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาโดนหินโดนกระเด็นอะไรต่างๆ ก็จะมาโดนชิ้นนี้นะคะ ปกป้องตัวรถคุณ body รถคุณได้อย่างดีเลย เขาดีไซน์นะคะ ให้มันดูหน้าใหญ่แล้วก็เท่ค่ะ สันเหลี่ยมคมเหมือนคนหน้าตาแบบเข้มๆดีๆอะค่ะ ลูกค้าดูนะ ตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว แล้วรุ่นนี้ที่ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นมิดจะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งสองจุด เขาจะเว้าไว้ให้ค่ะ ไม่รบกวนเซ็นเซอร์กะระยะเดิมเลยนะคะ แล้วกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยเขาใส่มาเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ไฟตัดหมอกนี่นำแสงไปอยู่ด้านหน้าแบบเท่ๆแบบนี้เลย ตะแกรงนะคะ ดักลมค่ะ ถึงแม้นะคะ ชุดแต่งจะเป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหมแต่ก็ไม่ลู่ลมนะคะ เพราะเราดักลมตรงนี้ไว้ให้แล้วค่ะ ให้ลอดใต้ท้องรถนะคะ แล้วเหลี่ยมมุมนะคะ การออกแบบตัวกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ย ก็ให้มาล้อกับซุ้มล้อของ RevoD นะคะ เข้ากันแบบเนียนตามากเลย อีกชิ้นหนึ่งที่หล่อนะคะ ตัวนี้ค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ มีทั้งครอบหน้าและครอบท้ายเลย ครอบไฟหน้าจะเป็นสันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ Foresta สติกเกอร์เรืองแสงนะคะ Glow in the dark ตอนคืนด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะ hood ฝากระโปรงหน้าที่มีสัญลักษณ์รูปตัว X แบบนี้ค่ะ ก็เสริมนะคะ เป็นจมูกหล่อค่ะ ให้รถยนต์นะคะ ดูแบบแรงม้าเพิ่มขึ้นนะคะ แข็งแกร่งนะคะ เท่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะ ตัวโลโก้สัญลักษณ์ตัว X ของ Mountain X เขาค่ะ ด้านข้างนะคะ รถยนต์ถ้าเป็นรุ่นนี้ค่ะ ล้อจะเป็นล้อแบบตัวท็อปแล้วนะ เป็นล้อ สิบแปด นะคะ ยาง all terrain แล้วก็เขาจะกลึงแบบนี้ค่ะ ให้สวยหรูดูดีเลยนะคะ วันนี้ได้จัดยาง Bridgestone ไปนะคะ กับจากโรงงานเลยค่ะลูกค้า สีที่ลูกค้าเห็นเป็นสี silver metallic นะคะ พอใส่ชุดแต่ง Mountain X แล้วเป็นไงบ้างคะทางบ้าน หล่อดูแพงดูดีมากๆเลยไลฟ์สไตล์นี้นะคะ คุณเลือกได้ต้องซื้อกับเซลเมเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ชุดแต่งก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วย สติกเกอร์นี่ก็คือสาดรอบคันเลย สติกเกอร์เห็นมืดๆแบบนี้แต่กลางคืนก็เรืองแสงนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ตอนขับขี่ตอนคืนให้คนเห็นรถคุณแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เด่นนะคะ ไปไหนใครก็มองค่ะ ด้านข้างนะคะ ปกป้องตัวรถคุณนะคะกาบข้างมีทั้งสี่ประตูเลยที่เมย์บอกว่าเมย์ชอบชิ้นนี้มากๆเลยเพราะปกป้องตัวรถอย่างแท้จริงค่ะ นี่เลยกาบด้านล่างนะคะกาบด้านล่างเนี่ย แบรนด์อื่นไม่มีแน่นอนนะคะ กับด้านล่างนี้เขาก็จะปกป้องนี่ กับ body รถยนต์เลย ประโยชน์คืออะไรเวลาขึ้นลงลูกค้า นี่ค่ะ ไม่ต้องระวังเลยค่ะ ปกป้องไว้ให้แล้วค่ะ ใช้รถแบบธรรมชาติเลย ด้านหลัง ตัวกาบข้างก็สวยงามค่ะ เวลามีผู้โดยสารด้านหลังเขาจะชอบเปิดปิดรถคุณใช่ไหมนี่เลยพอเปิดปิดพอไปกระแทกกับอะไรไปกระแทกกับรถคันข้างๆนะคะ ก็จะไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ค่ะ แล้วก็ save ตัวประตูหลังด้วยค่ะ สวยงามสติกเกอร์ก็ยังเลื้อยลามนะคะ มาถึงตรงนี้เลยลูกค้า body รถยนต์แล้วลามมาถึงตัวกระบะท้ายเลยนะคะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะสติกเกอร์ของเขาค่ะ ด้านบนนะคะ นี่ก็พิเศษเลย roll bar นะคะของ Outlander ข้อดีคืออะไร กดท้ายเวลาขับนะคะรถสี่ประตูขับไปแรงๆ พอมี roll bar นี่ยิ่งกดท้าย ดักลมนะคะ ยิ่งขับได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็การทรงตัวก็ดีขึ้นนะคะ ของ Outlander รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Thunder นะคะ จะเป็นรุ่นใหม่เลย สีเขาเนี่ยดำสนิทมาจากโรงงานนะคะ เป็น power coating นะคะ เป็นสีฝุ่น สีฝุ่นเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนาแข็งแรงนะคะ โดนหิน โดนขีดข่วนนะคะ ไม่เป็นรอยง่ายค่ะ โอ้โห แล้วก็ฉลุลายค่ะ Outlander เท่ๆแบบนี้รุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่น Thunder นะคะ ขาเนี่ยค่ะ ยาวมาถึงด้านหลังเลย จะมีเชือกช่องเจาะเชือกผูก โอ้โห ทุกอย่างคุณจะพาดของผูกเชือกขนอะไรก็ได้นะคะ ขนตังก็ยังได้เลยเนอะเต็มกระบะเลยค่ะ Prerunner นะคะ Superflex Suspension คืออะไร คือชื่อนิยามช่วงล่างของเขาช่วงล่างของเขาดีมาก เทคโนโลยีแบบสูงสุดทันสมัยนะคะ ถ้าใครใช้รุ่นนี้ไปเมเชียแล้วนะ รุ่น Mid นี่คือจบแล้วนะคะ ในราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ และในรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ไฟเลขสามแล้วที่ชาวโตโยต้าชอบกัน เรายังใส่ตัวนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะของ Foresta ให้เป็นตัว Z แบบนี้ค่ะ โอ้โห หรูหรามากกว่าคนอื่นนะคะ ดูดีก็ต้องดูดูดีแบบตะโกนแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ปิดท้ายเนี่ย ปกป้องนะคะ ท้ายรถคุณด้วยตัวนี้เลยกับท้ายที่เป็นสัญลักษณ์ตัว Mountain X นะคะ ให้คนที่ตามหลังรถคุณรู้เลยว่าคันนี้จัดชุดแต่งแบบ Mountain X ของแพงของเท่แน่นอนนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว X แบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะ ในรุ่น Mid เนี่ยก็จะมีกล้องแล้วพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วไม่ต้องไปเติมอะไรเลย เซ็นเซอร์กะระยะมีภาพให้ด้วยนะคะ โอ้โหเลี้ยวไปทางไหนภาพก็ขึ้นจอนะคะ เป็นเส้นปะชัดเจนนะคะ แบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ แปลกตาไหมคะ ชิ้นนี้ก็คือสเกิร์ตท้ายนะคะ สเกิร์ตท้ายเดิมๆเนี่ยเขาจะมีกันชนท้ายสี metallic ดูหรูหราใช่ไหมคะ แต่ถ้าชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ ชุด full set จะต้องมีสเกิร์ตท้ายตัวนี้เขาครอบไปกับกันชนท้ายเดิมๆของโตโยต้าเลยนะคะ ครอบไปเขาทำสีเดียวตัวรถทำฟิน โอ้โห ลูกเล่นแบบเยอะมาก ตัวนี้ค่ะเซ็นเซอร์กะระยะยังอยู่นะคะ ทั้ง สี่ จุดไม่รบกวนใดๆ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบความแข็งแรงกันเลยว่าแข็งไหมนะคะ เบอร์นี้ค่ะ นี่ค่ะลูกค้า น้ำหนักนะคะ ห้าสิบกิโลนะคะ เหยียบนะคะ ปีนนะคะ ไม่มีเสียงเลย เป็นไงคะ แบบโอ้โหหรูแล้วก็ยังแข็งแกร่งอีก โอ้โห ลูกค้าดูเท่ไหม ตอนท้ายนะคะใช้งานค่ะ ผ่อนแรงท้ายโตโยต้านะคะ กระบะ liner ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ งาน roll bar ก็คือเนียนมาก ขนของขนคนนะคะ ปีนป่ายได้สุดฤทธิ์นะคะคันนี้ค่ะกำลังเขาเหลือเฟือค่ะ เยอะจริงๆด้านข้างอีกยังไม่จบนี่เลยครอบถังน้ำมันโครเมียมเล็กๆน้อยๆนะคะ ความเหนือชั้นของเมย์คือเวลาคิดอะไรอ่ะคิดอะไรคิดน้อยตลอดค่ะ คิดละเอียดไม่ให้ใครนะคะ มาจับรถคุณนะคะ เด็กปั๊มยังเปิดจับรถคุณไม่ได้เลยเพราะว่าต้องโดนตัวนี้ค่ะ ฝาถังน้ำมันโครเมียมของโตโยต้านะคะชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็พันกว่าบาทแล้วของโตโยต้าเนี่ย ชิ้นเล็กก็แพงนะคะ รอบคันค่ะกันศาสตร์ มือจับ Kevlar ให้อยู่แล้วส่วนฟิล์มกรองแสงคันนี้นะคะ เมย์ต้องจัดเป็นอเมริกาค่ะ เป็นเซรามิกของเอ็กตาโคนะคะ ให้อยู่ภายในรถยนต์แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ กันรังสี ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แดดก็มากระทบคุณไม่ได้เลย โตโยต้าเขาทำมาดีมากนะคะ ด้านนอกแยกไม่ออกค่ะว่าเป็นรุ่นย่อยรุ่นไหนนะคะ เราจะไปดูกันที่ด้านในว่ารุ่น Mid รุ่นท็อปในใจเมย์เนี่ยเขาตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านในค่ะ เราเปิดประตูมานะคะ พบกับอย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ แถบวัสดุ metallic นะคะ มือเปิดโครเมียมแบบนี้แล้วค่ะ ลูกค้า แล้วไฮไลท์เลยในรุ่น Mid นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ง่ายมากเพียงปลายนิ้วสัมผัสลูกค้าดูเมย์นะแปดทิศทางเลย เวลาขึ้นเนี่ยมือจับเขาจะมีให้ทุกจุดนะคะ ลูกค้าเมย์บอกแล้วว่าการขึ้นการลงของรถเนี่ย คุณจะต้องยกตัวขึ้นแล้วก็หย่อนก้นลงไปที่เบาะนะคะ เพื่อจะรักษาปีกเบาะได้นะคะ ให้เก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ ส่วนการปรับสรีระนะคะ ดูปลายนิ้วเมย์นะ โอ้โห ยกตัวขึ้นค่ะ ถ้าเรามองไม่เห็นทำไง เนี่ยเขาก็จะยกคุณขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วถ้านอนรอล่ะ นอนรอก็ทำแบบนี้ค่ะลูกค้า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้โห เรียบหรูดูดีมากเลย ขับรถกระบะยังไงให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าขับ เอส ยู วี ใช่ไหมคะ นี่เลยเมย์แนะนำเลยเลือกรุ่น Mid นะคะ จะจบเลยนะคะ ไม่เสียดายทีหลังค่ะ ด้านในเขาออกแบบเครื่องเสียงคือรุ่นท็อปแล้วนะคะ มี cool box ค่ะลูกค้า โอ้โห แถบเงินต่างๆนะคะ สวยงามมาก ที่เมย์ชอบเลยก็คือเบาะของเขาเนี่ยแหละ เบาะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนาะก็เป็นหนังทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถแบบมีสไตล์นะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ที่ใครต้องหันมองนะคะ แล้วซื้อที่ไหนเขาก็ไม่ได้จัดให้นะคะ แนะนำค่ะมาซื้อกับเซลล์เมสายเปย์นะคะ ได้ครบจบแบบนี้ค่ะ อย่างคันนี้ได้ทุกอย่างเลย ชุดแต่งนะคะ roll bar ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะคะ คุณไม่ต้องเสียดายเลยค่ะ ซื้อกับเมย์นะคะ เบอร์โทรเมย์ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า นะคะ เซลล์แหม่มใจดีค่ะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า เก้า ค่ะ ไลน์ add นะคะ แอดรถโตโยต้าให้คุณ add ในนั้นนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่น แล้วก็อัปเดตการแต่งรถใหม่ๆค่ะ ช่อง YouTube รถโตโยต้านะคะ เหมือนเสื้อเมย์ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่คุณดูอยู่ค่ะ TikTok นะคะ เซลเมย์สายเปย์ค่ะ กดติดตามกดใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็คลิปดีๆแบบนี้ค่ะ เจอกันทุกวันไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะ แต่อย่าไปซื้อกับใครนะ เดี๋ยวก็จะไม่ได้แบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ